สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Somsri565 Channel วันนี้นะคะซาซ่าก็ได้ทำการจะมาแกะกล่องกระเป๋า anello ใบที่ 2 กันนะคะ เราจะพาไปดูนะคะว่าเราจะมาแกะกล่องแล้วก็ดูว่ามันมีตำหนิอะไรหรือเปล่าเนาะ ว่าเขาส่งมาสินค้าดูมีคุณภาพหรือเปล่า มีรอยได้อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า เพราะเราสั่งออนไลน์เนาะ เราจะมาดูกันนะจ๊ะ ก็อันนี้นะของก็ได้มาเมื่อวานเนาะ สั่งเมื่อวันที่ 11 วันที่ 10 สั่งของวันที่ 10 วันนี้เราจะมาแกะกล่องนะคะ กระเป๋า anello ใบที่ 2 ทำไมถึงได้กระเป๋าใบ anello นี้มาเนาะ เพราะบริษัทแจกเงิน 2,500 เราก็ทำการออมไปแค่ 200 บาทนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็ anello ค่ะ กระเป๋าเราค่ะ เราต้องได้กระเป๋าค่ะ เอ้ยไม่ใช่เลย เราออมเยอะอยู่นะ เราเอาไปออมอย่างอื่นอีก เราจะดูนะจ๊ะว่ามันเป็นยังไง แกะยากจังเลย อันนี้ก็เป็นกระเป๋า anello ใบที่ 2 ของซาซ่านะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ มีดคู่ใจเหมือนเดิม <gasps> สีดำนะ มันเป็นหนังอะไรนะ หนัง PU ใช่กระเป๋าหนัง PU อันนี้ก็ถุงขาดอีกแล้วนะคะ ใบแรกก็ถุงขาด ไม่รู้จะแกะอะไรนักหนา อันนี้ยังไม่ได้แกะอะไรนะจ๊ะ ซิปนะคะ เป็นซิปสีทองนะจ๊ะนะจ๊ะ อันนี้เราไม่ได้ไปเลือกที่ช็อปนะ ก็ไม่รู้ว่าเราจะได้อะไรมา อันนี้ซื้อมา ราคาปกติน่าจะ โคตรอย่างสวย ใบเล็กมาก ตรงนี้มีตะลุยๆนิดหนึ่งเนาะ ตรงนี้ มีตะเข็บหลุดนิดนึง อันนี้สั่งมาจากช็อปเนาะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนผ้ากำมะหยี่ ตัวนี้ก็เป็น หนัง PU อันนี้ชื่อรุ่นเนาะ เป็น GA B1212 สี black นะคะ สีดำ อันนี้ make in จาก China นะจ๊ะ ไม่ใช่ Japan นะจ๊ะ โอ้ย น่ากลัวจังเลย กระเป๋าใบแรกอะ make in Japan นะ อันนี้มันเขียน make in Japan หรือเปล่า ตัวนี้โลโก้สีดำเนาะ ตัวนี้ก็เป็นใบคู่มือ เอาง่ายๆนะคะ เป็นหนัง ที่ดูแบบ ขอดูซิปหน่อยละกัน อุ้ยซิปทำไมมันมีอะไรไม่รู้ <laughs> มีแมงด้วยเว้ย มีแมงด้วย โอ้ย ได้กระหลุดตรงนี้ด้วยเด้อ เห็นไหม มีได้ตรงนี้ด้วย
โอ้ยเหนื่อยมาก ส้มตำไหมเราจะเอาส้มตำ
นี่ตรงนี้ก็มีได้
ไหนกระเป๋าอะไรมาแล้วเหรอ
ตรงนี้ก็มีได้นะจ๊ะ
ทำอะไร
ถ่ายรูป
ไหน ดูหน่อย
999 บาท
หนังแท้เหรอ
หนังอะไรหนัง PU ค่ะ
หนังPU เออแบบนี้สวย
999 บาท ราคาเต็มเดี๋ยวขึ้นหน้าปกให้ดู ซื้อช่วงโปร 99 เรามีกระเป๋าใบใหญ่อันหนึ่งเนาะ สีน้ำเงิน ถ้าไม่ใครไม่รู้ก็ไปดูได้นะ ซิปตรงนี้งองแงงมาก เออ ลุดปืดลุดปืด มีหนึ่งช่อง สองช่อง สามช่อง สี่ช่อง ห้าช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เออ ก็โอเคนะคะ กระเป๋า anello กระดุมเป็นไง โอ้ตรงนี้ก็มีได้เด้อ ไม่ค่อยเนียบเท่าไรเลย โอเค 999 บาท ถือว่าคุ้มนะคะ ช่วงโปร อันนี้เหมือนผ้ากำมะหยี่ ตรงนี้เนาะ ปักหมุด สีทอง ก็ขอจบกัน เพียงเท่านี้เนาะ มีมดเต็มไปหมดเลย ดูชิ ยุยยุย